สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 19 มีนาคมนะคะ คุณได้ 3 ถ้วย เขาได้ 4 ดาบกลับหัว วันนี้ก็จะมีเรื่องน่ายินดี มีข่าวดีเข้ามานะคะ เรื่องการงานนะคะ ประสบความสำเร็จ อาจจะได้รับความร่วมมือนะคะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็หมายถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ การใช้เวลาร่วมกัน ความสามัคคีที่เกิดขึ้นระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แฟนได้ไพ่4ดาบกลับหัว วันนี้เขาเนี่ยต้องระวังเรื่องของปัญหาเก่าที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจจะวนมาทำให้เกิดเป็นปัญหาใหม่ๆนะคะ หรือว่าส่งผลเสียในปัจจุบันได้อีกนะ มีไพ่ฮันนีมูนแล้วก็ There is something better นะคะช่วงเวลาดีๆก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน ได้ something better อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาติดตัวมาด้วยนะคะ ถ้าจะไปต่อกันก็ต้องให้เวลาคบแบบในระยะยาวนิดนึงนะ